ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะคะว่าวันนี้นะไพ่ข้อความสำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะ หรือนะคะอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ข้อความอ่ะบีเปิดหลายใบนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือรับฟังเฉพาะข้อความที่คุณมีความรู้สึกว่ามันโอเคก็พอนะคะ อันไหนที่มันฟังแล้วไม่โอเคไม่สบายใจก็ตัดมันทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเก็บมันมาใส่ใจนะอ่ะขอดูนะคะพลังงานของคุณนะคะ ขอดูพลังงานของคุณค่ะพลังงานของคนราศีเมษนะคะ พลังงานของคนธาตุไฟอ่าแล้วก็คุณอาจจะเกิดวันที่สี่นะคะ หรือว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ได้ค่ะอืมพลังงานของคุณในช่วงนี้เหมือนคุณเองกำลังคิดนะคะ ที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือคิดที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะ อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะออกจากจุดเดิมๆ อยากจะไปหาอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณตามหา คือเหมือนกับว่าในตอนนี้คุณอาจจะทำงานนะคะ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วแหละ แต่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะให้มันมีอะไรในชีวิตมากขึ้นนะคะ อยากจะให้ชีวิตมันมีสีสันมากขึ้นนะ รู้สึกว่ามันก็เดิมๆ มันก็น่าเบื่ออะไรแบบนี้เนาะ ก็อยากที่จะขยับขยายหรือว่าลองอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ พลังงานของคุณน่ะออกมาเป็นแบบนี้ บางคนเนี่ยค่ะคิดที่จะเดินทางนะคะอ่าคิดที่จะเดินทาง คิดที่จะมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วก็ดูเหมือนว่านะคะกำลังมองหาลู่ทางอยู่นะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ แล้วบางคนนะอาจจะกำลังคิดว่าอยากที่จะทำอะไรบางอย่างในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ จะเป็นการลงทุนในในโปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่ๆนะคะ อาจจะผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะผ่านการติดต่อสื่อสารหรือมีคนกลางเข้ามาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนกำลังคิดอยู่นะคะ กำลังมองอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอยากจะให้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกัน อ่า พลังงานออกมาเป็นประมาณนี้นะ เราไปดูฝั่งของเขานะคะ The Fool พลังงานของคนธาตุไฟ อ่า ใบนี้ก็ธาตุไฟเหมือนกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพลังงานของคุณแล้วก็เขาอะเหมือนกันตรงที่ทำงานเก่งนะคะ ทำงานเก่งหาเงินเก่ง มีคำพูดคำจาที่คนอื่นฟังแล้วก็คือเชื่อถือนะคะ เป็นคนที่ตัวของเขานะ ก็เป็นคนที่เรียกว่าในจังหวะเวลาเนี้ยก็น่าจะมีความสุขแล้วก็มีความสนุกกับการใช้ชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาตัวของเขาเองเคยเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่เขาทำอะไรไปแล้วแบบไม่ได้ระมัดระวังอะค่ะ มันเกิดความผิดพลาดนะคะ มันเกิดความผิดหวังนะคะ เสียใจนะ แล้วตัวของเขาเองก็ต้องมานั่งทบทวนว่าเขาควรที่จะต้องทำอย่างไรต่อไปดีในชีวิตของตัวของเขาเองนะคะ แล้วพอเขาทบทวนแล้วอะค่ะ ตัวของเขาเองก็มีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้นี่แหละนะคะ แม้ว่าบางครั้งอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันผิดแผนไปก็ตามนะคะ แต่ก็จะไม่ลดละความพยายาม พลังงานของเขาออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วตอนนี้เหมือนเขาเองก็คือกำลังมองหาสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะว่าจะมีอะไรนะคะนำมาปรับใช้ได้บ้างอ่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการที่เตรียมความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเส้นทางในวันข้างหน้าของตัวเองนะคะ ทั้งคุณและเขาอะต่างฝ่ายต่างก็ต้องบอกว่าบ้างานด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ มีเป้าหมายเรื่องของการงานมากๆพอๆกัน แล้วคือความรักที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาก็เลยเป็นความรักที่เข้าใจซึ่งกันและกันว่าแต่ละคนน่ะต่างก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรอกนะคะ แต่ว่าการติดต่อสื่อสารน่ะมันเป็นผ่านทางออนไลน์เป็นหลักนะ เพราะว่าบางคนอยู่ไกลกันนะคะอ่าอายุแตกต่างกันได้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้วที่สำคัญบางคนก็เจอกันผ่านทางออนไลน์นะคะ ตั้งแต่แรกนะ ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ก่อนที่จะเปิดไพ่ข้อความนะ อ่าขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์หน่อยอืม อยู่ไกลกันจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็มีการวางแผนนะเนี่ย มีการวางแผนที่จะมาเจอมาเจอกันด้วยนะคะ หรือไม่ก็นะคะ บางทีอ่ะอาจจะมีการวางแผนที่จะมาเจอกันในช่วงของเดือนเมษาก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ อย่างที่บีพูดไปแหละว่าตัวของคุณเองอ่ะน่าจะคิดที่จะทำอะไรในช่วงของเดือนเมษา บางทีคุณอาจจะคิดที่จะเดินทางนะคะ ไปพบไปเจอเขาในช่วงนี้ก็ได้นะคะ พอเรื่องราวที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ ต้องบอกว่านะคะ จริงๆแล้วอะไม่มีไพ่ไม่มีไพ่เสียนะ จะบอกว่าไม่มีก็มีนิดนึงนะคะ นั่นก็คือความดื้อ ความรั้นเนี่ยค่ะ ความที่ก็คือบางครั้งก็อาจจะแบบไม่ได้ฟังกันสักเท่าไหร่นะ อาจจะมีนิสัยที่ค่อนข้างเป็นคนที่ มุ่งมั่นน่ะกับอนาคตของตัวเองกันมากๆเลยอะค่ะ บางทีก็เหมือนกับว่า คุยกันแล้วมันก็ไปกันคนละทิศคนละทางอะ แต่ว่าบางอย่างอะค่ะ มันก็สามารถที่จะปรึกษากันได้ แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยก็เรียกว่าคุยกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเลย มีแต่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันแย่ลงนะคะ บางครั้งมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่มันสะสมในความสัมพันธ์ นะคะ มันเป็นปัญหาที่มันสะสมในความสัมพันธ์นะ จากการ ไม่ได้เคลียร์กันในบางเรื่องค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับคุณทั้งสองคนก็เลือกที่จะปิดตาข้างหนึ่งนะคะ เลือกที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ว่าเออต่างคนต่างก็ไม่ว่างนะ ต่างคนต่างก็ต้องการเวลาของตัวเองนะคะ ในการจัดการปัญหาส่วนตัวนะคะ เพราะหวังว่าเมื่อนะคะผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมั่นคงแล้วนะคะ ทั้งคุณและเขา เมื่อถึงเวลานั้นเราจะได้มาอยู่ด้วยกัน เราจะได้มาใช้เวลาร่วมกันนะคะ แล้วบางคู่อ่ะอาจจะวางแผนนะคะในการที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ร่วมกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเราช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงของการเก็บเงินเก็บทองเนาะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเพื่อที่จะทำให้ทุกๆอย่างอ่ะมันเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับความสัมพันธ์นะคะพอบีมองว่าคุณก็มีเป้าหมายนะคะในอนาคตของตัวเองเขาก็มีเป้าหมายในอนาคตของตัวเองเหมือนกันแต่เหมือนกับ ทุกอย่างอะค่ะที่ทำกันอยู่ในตอนนี้ก็ทำเพื่ออนาคตของคุณทั้งสองคน เพราะคุณทั้งสองคนน่ะมีความมั่นใจว่าอยากจะจับมือกันไปแบบนี้นะคะแล้วก็อยากที่จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขแบบนี้ด้วย อยากจะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะมันได้เดินไปข้างหน้านะคะโดยที่มันไม่มีที่สิ้นสุดนะแล้วที่สำคัญเลยอะบางคนอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะ อืมบางคนอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะก็เรียกว่าเชื่อนะคะเชื่อในในเรื่องของเอ่อโชคชะตานะคะเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะก็เรียกว่าในความสัมพันธ์น่ะที่ขึ้นมาในหน้าไพ่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะค่ะก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรหนักๆที่น่าเป็นห่วงนะจะมีเพียงแค่ความดื้อนะคะความรั้นความใจร้อนภาวะความเป็นผู้นำที่เหมือนกัน บางทีคุยกันแล้วอะค่ะด้วยความที่เก่งด้วยกันทั้งคู่อะนะคะคุยกันก็เหมือนกับต่างคนต่างมีเหตุผลนะก็อาจจะมีตีกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะในความสัมพันธ์เนี้ยจากหน้าไพ่อะมันยังคงเป็นพลังงานที่คุณและเขายังเดินไปข้างหน้าด้วยกัน นะคะ ยังเดินไปข้างหน้าด้วยกันยังประคับประคองกันค่ะ ยังไม่ได้มีใครนะคะที่จะปล่อยมือจากใคร แล้วถามว่าแล้วมันจะมีคนอื่นแทรกเข้ามาไหมล่ะ อยู่ไกลกัน อ่ะ สิ่งหนึ่งนะคะ เรามาดูกันตรงนี้ The Emperor เนี่ยชัดเจนค่ะว่าไม่มีใครแน่นอน ราชินีถือไม้ก็ชัดเจนค่ะว่าเป็นไพ่ของคนที่มีความซื่อสัตย์ในความรักนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้ว มันไม่มีใครสามารถที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาได้ นอกจากเรื่องการงานการเงินระยะทางเท่านั้นค่ะ นะ นี่แหละมันจะเป็นสิ่งเดียวทำให้ห่างกัน แต่ถ้าเป็นบุคคลที่สามนะคะ เป็นคนอื่นเข้ามาไม่มีหรอกค่ะ ในใจต่างก็มีกันละกันนะคะ มั่นคงให้กันละกันเท่านั้นจริงๆ อ่า มาดูไพ่ข้อความนะคะ มาดูซิว่าเขานะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เขาบอกว่าใจเย็นๆก่อนนะ เขาก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความสุขนะคะ ที่ได้มีคุณนะคะ แล้วก็เขามีบางอย่างค่ะที่เขาอยากจะพูดกับคุณตรงๆ แต่เขาเองก็ยังไม่กล้านะคะ ถ้าเขาทำอะไรผิด ถ้าเขาทำอะไรให้คุณเสียใจอ่ะ เขาขอโทษคุณนะคะ เขาเองอะค่ะก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็เติบโตจากความรักในครั้งนี้มากๆเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะดูใจร้ายนะคะ แต่สักวันคุณคงเข้าใจนะ กับบางอย่างอะค่ะที่เขาเองไม่กล้าที่จะเริ่มนะคะ หรือว่าไม่กล้าที่จะพูดอะ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าเริ่มไปแล้วเนี่ยมันจะดีจริงๆไหมนะคะ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆนะคะ คุณเคยรู้สึกเหมือนกันกับเขาไหม อ่า จะโกรธอีกนานไหมนะคะ ง้อเหนื่อยแล้วนะ เนี่ย บีมองว่ามันมีบางอย่างอะค่ะที่ทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ ผิดใจกันอยู่ในตอนนี้น่ะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะ มันก็เหมือนกับว่า อืม เขาก็อยากรู้ว่าคุณน่ะจะโกรธเขาอีกนานไหมนะคะ แต่เขาก็อยากจะบอกว่าขอให้มั่นใจ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะคะ แล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเองนะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่คุณทำให้ฝันของเขากลายเป็นจริง เขาพร้อมแล้วนะคะ เขาอยากมีคุณอยู่ใกล้ๆค่ะ อืม คำว่าเขาพร้อมแล้วเนี่ย บีว่ามันน่าจะเป็นการพร้อมนะคะ ที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันน่ะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ ห่างกันแค่กายแต่ใจอะอยู่ใกล้คุณนะคะ ขอโอกาสให้เขาได้ไหม อยากให้คุณบอกว่ายังรักกันเหมือนเดิม เขาอะอยากให้คุณรู้นะว่าเขาแคร์คุณมากเลยนะคะ ที่จริงแล้วใส่ใจนะ แต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของเขานะคะ อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกันค่ะ ไม่อยากรั้งคุณไว้ให้คุณเสียใจ บางครั้งอะค่ะ เวลาคุณถามอะไรเขาไปอะ คุณอาจจะขอความมั่นใจนะคะ ขอความมั่นคงเนาะ แล้วก็เขาอาจจะยังแบบปฏิเสธเนาะ อาจจะแบบไม่ได้เชิงปฏิเสธหรอกค่ะ แต่ว่าเลือกที่จะไม่ตอบ เลือกที่จะไม่พูดมากกว่า เพราะว่าบางครั้งตัวของเขาเองอะ ก็คือไม่ค่อยมั่นใจตัวเองหรอกค่ะว่าเขาจะสามารถที่จะดูแลคุณได้จริงๆไหม เขาจะสามารถเป็นคู่รักที่ดีให้กับคุณได้จริงๆหรือเปล่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่จากที่บี้เห็นจริงๆแล้ว เขาก็มีความรู้สึกปรารถนาดีแล้วก็หวังดีกับคุณจริงๆนะคะ เขามั่นใจในตัวของคุณเสมอค่ะ แต่เขาเองอ่ะก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจที่ผ่านมานะ มันทำให้เขาเติบโตแล้วก็เข้าใจความรักมากขึ้นนะคะ อย่าทิ้งเขาไว้คนเดียวนะ ได้ยินเสียงหัวใจของเขาไหมนะคะ มันกำลังบอกว่ารักคุณค่ะ สิ่งที่คุณพูดนะคะ บางครั้งมันก็ทำร้ายจิตใจของเขาเหมือนกันนะ เขาอยากให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคุณสำคัญสำหรับเขาค่ะ อ่ะ อีกสองใบนะคะ เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดี ใบสุดท้าย เขาทรมานนะคะ จากความเหินห่างและความเย็นชานะ อ่ะ นี่คือในส่วนของข้อความนะคะ เดี๋ยวบีจะเปิดอันนี้ให้อีกนิดนึงนะคะ ขอดูซิว่าเรื่องราวในอนาคตจะเป็นยังไงนะโอเค อืม เนี่ย คิดที่จะมีอสังหาริมทรัพย์จริงๆด้วยนั้นเนี่ย ทั้งคุณและเขาว่าวางแผนอนาคตร่วมกันอยู่นะคะ คือในอนาคตอะค่ะ จะต้องได้มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างค่ะ บีว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันจริงๆจังๆก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าจำเป็นจะต้องเลือกอะ นะคะจำเป็นจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะแล้วก็ปล่อยบางสิ่งบางอย่างไปนะคะสิ่งที่ยึดติดมานานนะคะสิ่งที่ทำมานานมันต้องได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาสามารถที่จะไปกันได้ต่ออย่างมั่นคงมากขึ้นนะคะ พอถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้นะบีก็มองว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะคะที่ความสัมพันธ์ของคุณและเขา ในอนาคตจะเป็นในทิศทางที่ทุกอย่างจะชัดเจนทุกอย่างจะเป็นรูปเป็นร่างนะคะแต่ว่ามันก็มีบางอย่างเป็นอุปสรรคอยู่เหมือนกันค่ะนั่นก็คือถ้าพูดคุยกันแล้ว ยังไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะยังไม่สามารถที่จะมาเริ่มต้นอยู่ด้วยกันได้เนี่ยบางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้องกลับไปเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ยังไงก็คือ ถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วต้องการจะอยู่ด้วยกันนะคะแล้วมันเหมือนกับว่างานก็ยังเคลียร์ไม่ได้นะคะยังไม่สามารถที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันได้มันก็เหมือนกับว่าจำเป็นจะต้องไปเริ่มต้นกันใหม่ก็รอเวลาที่จะได้มาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะบีมองว่าคุณและเขาหลังจากที่ได้เจอกันหรือมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษาก็ได้นะ อ่ะน่าจะได้มีการตัดสินใจพูดคุยตกลงกันในบางสิ่งบางอย่างอะค่ะนะคะในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเติบโตและก็มั่นคงมากขึ้นแต่ถ้าหากว่าในช่วงของเดือนเมษาถ้ามันเกิดขึ้นตามเดือนที่พี่ไพ่ให้มานะคะ แล้วในช่วงเดือนนี้ยังคุยกันไม่ได้นะคะยังไม่ตกลงกันยังไม่ได้เคลียร์กันที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงมันก็จะเป็นการเลื่อนไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีกำหนดอาจจะเลื่อนไปหกเดือนแปดเดือนนะคะบางทีก็อาจจะเป็นปี เพราะฉะนั้นแล้วนะบีจึงใช้คำว่าเริ่มต้นกันใหม่ เริ่มต้นนับกันใหม่ในการที่จะรอคอยให้ได้มีจังหวะเวลาได้มาอยู่ด้วยกัน นะแต่ที่แน่ๆล่ะค่ะยังไงนะคะจะต้องได้มีการพูดคุยตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางครั้งบางคู่น่ะอาจจะคุยแล้วอาจจะเปรยๆมาแล้วนะคะว่าอยากจะอยู่ด้วยกันนะอยากจะสร้างอนาคตไปด้วยกันอยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะอยากจะทำธุรกิจร่วมกันอาจจะเปรยๆไปแล้วก็ได้ค่ะแต่เพียงแค่ว่ายังอยู่ในกระบวนการของการคิดว่าเออมันจะเป็นไปได้จริงๆไหมเราจะย้ายงานได้ไหมเราไปแล้วมันจะมีงานให้เราไหมหรือเขาเองจะย้ายมาอยู่กับคุณเขาก็ต้องมองแล้วว่าเออเขามาที่นี่นะเขาจะมีงานไหมอะไรไหมแบบเนี้ยค่ะมันเหมือนกับอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจกันก็ได้แต่บีมองว่าในช่วงของเดือนเมษาเนี่ย น่าจะได้มีนะคะการตัดสินใจอย่างชัดเจนแต่ถ้าหากว่าในช่วงของเดือนเมษามันยังไม่เสร็จสิ้นทุกอย่างในการตัดสินใจมันก็อาจต้องรอไปอีกประมาณหกเดือนแปดเดือนในการที่จะได้ตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่เป็นระยะเวลาที่พี่ไพ่ให้มาจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ อืมแต่บีอะบอกได้เลยว่าในอนาคตอะมันจะเป็นความสุขค่ะ เนี่ยนะคะ มันจะเป็นความสุขถ้าตกลงกันได้ ถ้าตกลงกันได้นะคะ ว่าเออจะแบบช่วงเวลานี้เวลานี้นะคะ เราจะเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จ แล้วเราจะเริ่มต้นกันละกันนะคะ ในความมั่นคงมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ทุกอย่างมันก็จะกลับตาลปัตรแล้วก็กลับไปอยู่ในจุดเดิม นี่คือสิ่งที่พี่ไพ่ย้ำเลยนะ อ่า ขอพี่นางฟ้านะคะ ความรักครั้งนี้อะค่ะ มันจะเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันค่ะ เป็นความรักที่จะเข้ามาเติมเต็มนะคะ ความอบอุ่นในใจให้กันและกันนะ คุณและเขานะคะมาเจอกันก็เพราะพรหมลิขิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจถ้ายังสับสน ยังไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจเมื่อคุณรู้สึกว่ามันชัวร์มันแน่นอนนะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ คิดดีแล้วค่อยตัดสินใจไม่มีอะไรสายนะคะ คุณสามารถเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะ การให้อิสระนะคะของกันและกันในเวลานี้นะคะ คุณสามารถทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจของตัวเองได้เลยค่ะ A new love ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณและเขาจะต้องได้เริ่มต้นความรักบทใหม่ด้วยกันนะคะ มีความปรารถนาซึ่งกันและกันมากๆล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะคะ ในช่วงเวลานี้มันอาจจะเหงาหน่อย มันอาจจะโดดเดี่ยวหน่อย เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ถ้าคุณผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปได้นะคะ สิ่งต่างๆมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น บางสิ่งบางอย่างอะไรก็ตามที่มันอึดอัดใจที่มันทุกข์ใจอะค่ะ ถ้าเป็นไปได้ทิ้งมันเอาไว้ข้างหลังแล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะ ในเวลานี้ต่างคนต่างก็คิดถึงนะคะ อยู่ในมุมของตัวเองนะ ถ้าคุณนะคะ อธิษฐานขอพรกับเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้รับพรนั้นนะคะ พรนั้นจะสำฤทธิ์ผลค่ะ ขอลัคนาราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สาม คนที่เกิดวันที่สิบสี่ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบแปด คนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกค่ะ และคนที่เกิดวันที่สิบ ราศีมังกรนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ บีเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ